หลังจากคืนที่ความสัมพันธ์ระหว่างวิเชียรและมาลินีได้ลึกซึ้งขึ้น ความสัมพันธ์ของพวกเขาก็แน่นแฟ้นมากขึ้นในทุกๆด้านความอบอุ่นและความใกล้ชิดทางจิตใจทำให้ทั้งสองคนรู้สึกว่าพวกเขาสามารถเผชิญหน้ากับทุกสิ่งในอดีตได้ด้วยกัน แต่มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มก่อตัวขึ้นท่ามกลางเงามืดของอดีตที่คอยตามหลอกหลอนในช่วงวันเวลาที่พวกเขาใช้ร่วมกัน วิเชียรและมาลินีเริ่มพัฒนาความเข้าใจและความไว้วางใจที่ยากจะหาได้จากที่อื่น พวกเขาพูดคุยกันมากขึ้น แบ่งปันความคิดความฝันและความหวังที่เคยคิดว่าไม่มีวันเป็นจริง วิเชียรเริ่มรู้สึกว่ามาลินีคือคนที่สามารถช่วยให้เขาลืมความเจ็บปวดในอดีตและเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ ในขณะที่มาลินีก็เริ่มเชื่อว่าการที่วิเชียรเข้ามาในชีวิตของเธอเป็นเหมือนการได้รับโอกาสครั้งที่สอง แต่ในขณะที่พวกเขากำลังสร้างความสัมพันธ์ใหม่ที่มั่นคง ความรู้สึกที่ลึกซึ้งและความหวาดกลัวบางอย่างก็เริ่มคืบคลานเข้ามาในใจของมาลินี เธอเริ่มฝันร้ายบ่อยขึ้นฝันถึงภาพที่เธอพยายามจะลืมมาตลอดหลายปี ฝันถึงความเจ็บปวดที่เธอประสบในวัยเด็ก ภาพของบ้านเก่าที่เต็มไปด้วยความทุกข์ และเสียงร้องไห้ที่คอยหลอกหลอนเธอในยามค่ำคืนคืนหนึ่ง หลังจากวันที่พวกเขาใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุข มาลินีฝันร้ายอีกครั้งคราวนี้ภาพในฝันชัดเจนขึ้น เธอเห็นตัวเองเป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆที่ยืนอยู่หน้าบ้านเก่าหลังหนึ่ง บ้านที่เธอจำไม่ได้ว่ามันอยู่ที่ไหน แต่เธอกลับรู้สึกว่ามันคุ้นเคยอย่างประหลาด ในฝันนั้นเธอได้ยินเสียงของพ่อที่ตะโกนด้วยความโกรธ และเสียงของแม่ที่ร้องขอความช่วยเหลือ ความรู้สึกหวาดกลัวท่วมท้นเข้ามาในใจของเธอจนเธอตื่นขึ้นมากลางดึก เหงื่อชุ่มใบหน้าและหัวใจเต้นแรง วิเชียรตื่นขึ้นมาเมื่อเห็นมาลินีมีท่าทีตื่นกลัว เขารีบเข้ามาปลอบโยนเธอโดยไม่รู้ว่าในใจของเธอกำลังต่อสู้กับความกลัวและความทรงจำที่เธอไม่สามารถอธิบายได้ วิเชียรพยายามทำให้เธอสงบลงด้วยความรักและความอ่อนโยนที่เขามีต่อเธอ แต่เขาก็ไม่สามารถหยุดยั้งเงามืดที่กำลังคืบคลานเข้ามาในจิตใจของมาลินีได้วันถัดมา วิเชียรตัดสินใจที่จะพามาลินีและน้องตะวันไปที่บ้านของเขาในชนบท เพื่อที่จะหลบหนีจากความวุ่นวายในเมืองและเพื่อสร้างความทรงจำใหม่ๆร่วมกันบ้านหลังนี้เป็นบ้านเก่าที่ถูกทิ้งร้างมาหลายปี ตั้งอยู่ในป่าลึกห่างไกลจากผู้คนและเสียงอึกทึกของเมืองใหญ่ วิเชียรเชื่อว่าการเปลี่ยนสถานที่อาจช่วยให้มาลินีรู้สึกสงบขึ้น และอาจช่วยให้พวกเขาสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้อย่างแท้จริง ทันทีที่พวกเขามาถึงบ้านหลังนี้ มาลินีรู้สึกได้ถึงความคุ้นเคยที่แปลกประหลาด เธอไม่เคยมาเยือนที่นี่มาก่อน แต่กลับรู้สึกเหมือนเคยเห็นมันในฝันมากมายหลายครั้ง บ้านหลังนี้ดูเหมือนจะหยุดเวลาไว้ในอดีต ทุกสิ่งทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง ทั้งเฟอร์นิเจอร์เก่าๆที่เต็มไปด้วยฝุ่นนาฬิกาบนผนังที่หยุดเดินและภาพถ่ายที่แขวนอยู่บนผนังมาลินีรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างกำลังจะเปิดเผยตัว แต่เธอไม่แน่ใจว่าเธอพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันหรือไม่ในขณะที่วิเชียรพยายามทำให้บรรยากาศในบ้านผ่อนคลายและอบอุ่น น้องตะวันกลับสนุกสนานไปกับการวิ่งเล่นรอบบ้าน เด็กชายดูเหมือนจะชอบสถานที่นี้ รอยยิ้มที่สดใสปรากฏบนใบหน้าของเขาเป็นครั้งแรกหลังจากเหตุการณ์ที่ทำให้เขาต้องสูญเสียพ่อไป มาลินีเห็นความสุขของลูกชายและรู้สึกอบอุ่นในใจ แต่เธอก็ไม่สามารถสลัดความรู้สึกหวาดกลัวที่มีต่อบ้านหลังนี้ได้ เมื่อถึงช่วงเย็นวิเชียรแนะนำให้พวกเขาเข้าพักที่บ้านนี้สักคืน มาลินีรู้สึกลังเลแต่ก็ไม่อยากทำลายบรรยากาศดีๆที่วิเชียรพยายามสร้างขึ้นเธอตกลงที่จะพักค้างคืนที่นี่แม้ว่าลึกๆในใจจะรู้สึกไม่สบายใจเกี่ยวกับสถานที่นี้ก็ตามในคืนแรกของการพักอยู่ที่บ้านหลังนี้มาลินีฝันร้ายอีกครั้งคราวนี้เธอเห็นภาพของพ่อที่เธอพยายามลืมมาตลอดเขากำลังตะโกนด้วยความโกรธเสียงของแม่ร้องขอความช่วยเหลือยังคงก้องอยู่ในหูของเธอภาพเหล่านี้ทำให้เธอตื่นขึ้นมากลางดึกด้วยความหวาดกลัวเธอรู้สึกได้ว่าบางสิ่งบางอย่างกำลังจะเปิดเผยตัวออกมาและมันจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างที่เธอพยายามสร้างขึ้นกับวิเชียรและน้องตะวันเช้าวันถัดมามาลินีรู้สึกอ่อนเพลียและกังวลใจวิเชียรสังเกตเห็นและพยายามปลอบโยนเธอเขาบอกให้เธอเชื่อมั่นในความรักที่พวกเขามีให้กัน และเชื่อว่าพวกเขาสามารถเผชิญหน้ากับอดีตได้ด้วยกันแต่ความรู้สึกไม่สบายใจของมาลินีกลับยังคงอยู่และเธอตัดสินใจที่จะสำรวจบ้านต่อเองโดยที่วิเชียรไม่รู้เมื่อเธอเดินไปยังห้องหนึ่งที่ดูเหมือนจะถูกปิดตายมานานหลายปีประตูห้องนั้นมีรอยขีดข่วนและดูเหมือนมีใครบางคนพยายามจะเปิดมันออกมาลินีรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่ผิดปกติในห้องนี้และเธอก็ตัดสินใจเปิดประตูห้องนั้นเมื่อเธอเปิดประตูเข้าไปภายในห้องนั้นเต็มไปด้วยฝุ่นและสิ่งของที่ถูกทิ้งร้าง แต่สิ่งที่ดึงดูดสายตาของมาลินีกลับเป็นรูปถ่ายที่แขวนอยู่บนผนังมันเป็นรูปถ่ายของครอบครัวหนึ่งที่ดูมีความสุข แต่เมื่อเธอมองใกล้ๆเธอกลับเห็นบางสิ่งที่ทำให้หัวใจของเธอหยุดเต้นรูปถ่ายนั้นเป็นภาพของวิเชียรภรรยาและลูกชายของเขาแต่ที่น่าตกใจคือภาพของเด็กชายในรูปถ่ายนั้นคือเธอเองในวัยเด็กวิเชียรก็เดินเข้ามาในห้องอย่างเงียบๆมาลินีเสียงสั่นทำไมถึงเป็นแบบนี้ ทำไมภาพนี้ถึงมีฉันในวัยเด็กอยู่ด้วยเธอพูดพลางมองไปที่รูปถ่ายด้วยความหวาดกลัวและสับสน วิเชียรเสียงเย็นชาเพราะเธอไม่เคยลืมไม่ใช่หรือความทรงจำที่เธอพยายามหนีมาตลอดมันยังคงอยู่ในจิตใจของเธอมาลินีหันกลับมามองวิเชียรด้วยสายตาตกตะลึงคุณเป็นใครกันแน่ ทำไมภาพนี้ถึงมีฉันแล้วคุณรู้เรื่องทั้งหมดนี้ได้ยังไงวิเชียรยิ้มเยาะฉันคิดว่าเธอน่าจะจำฉันได้ ถึงแม้เธอจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปแค่ไหนแต่ในที่สุดเธอก็ไม่สามารถหนีจากความจริงได้เธอไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นลูกของฉันลูกชายที่ฉันเคยมีมาลินีเสียงสั่นเครือไม่ไม่จริงฉันฉันไม่ใช่คนนั้นแล้ว คุณไม่สามารถทำอะไรฉันได้อีกต่อไปวิเชียรเข้าใกล้เธอช้าๆเธอคิดว่าเธอจะหนีจากฉันได้หรือ ฉันเฝ้าตามหาเธอทุกหนทุกแห่งเฝ้ารอวันที่เธอจะกลับมาและตอนนี้ เธออยู่ตรงนี้ต่อหน้าฉันมาลินีถอยหลังด้วยความหวาดกลัวคุณต้องการอะไรจากฉัน ฉันพยายามลืมอดีตนั้นไปแล้ว ฉันสร้างชีวิตใหม่ คุณจะทำลายทุกอย่างที่ฉันพยายามสร้างขึ้นเพื่ออะไร วิเชียร สายตาเย็นชา ฉันต้องการแค่สิ่งเดียว ฉันต้องการให้เธอกลับมาเป็นลูกของฉัน กลับมาเป็นครอบครัวของฉันอีกครั้ง เราจะเริ่มต้นใหม่ด้วยกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม มาลินี น้ำตาไหล คุณไม่เข้าใจฉันไม่ใช่ลูกของคุณอีกต่อไปแล้ว ฉันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว คุณไม่สามารถควบคุมฉันได้อีก วิเชียร เสียงแข็ง ฉันไม่สนหรอกว่าตอนนี้เธอจะเป็นใคร แต่ในสายตาของฉันเธอยังเป็นลูกของฉันเสมอ และฉันจะทำทุกอย่างเพื่อให้เธอกลับมา มาลินี เสียงสะอื้น คุณไม่รู้หรอกว่าคุณทำให้ฉันเจ็บปวดแค่ไหน ฉันหนีจากบ้านหลังนี้เพื่อให้ชีวิตของฉันมีค่า แต่คุณ คุณทำให้ฉันต้องหนีไปอีกครั้ง วิเชียร ยิ้มเยาะ หนีไปสิ ถ้าเธอคิดว่าเธอจะหนีจากเงาของอดีตได้ แต่ฉันบอกเธอแล้วเธอจะไม่มีวันหนีจากความจริงนี้ได้ ไม่มีวัน มาลินี เสียงกร้าว ฉันจะไม่ยอมให้คุณทำลายชีวิตของฉันอีกต่อไป ฉันไม่ใช่เด็กคนนั้นที่คุณเคยทำร้าย ฉันจะไม่ยอมให้คุณครอบงำฉันอีก วิเชียร สายตาแข็งกร้าว ถ้าเธอคิดว่าตัวเองจะหนีจากฉันได้ ก็ลองดู แต่เธอจะต้องจ่ายราคาแพงสำหรับการต่อต้านฉันความทรงจำที่เธอพยายามลืมกลับพุ่งเข้ามาในหัวของเธออีกครั้ง เธอจำได้แล้วว่าเธอเคยมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ในวัยเด็ก วิเชียรไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นพ่อของเธอเอง คนที่เคยทำร้ายเธอจนเธอต้องหนีไปจากบ้านนี้และเปลี่ยนแปลงชีวิตทั้งหมดเพื่อหนีจากอดีตที่น่ากลัวในขณะที่มาลินีกำลังตกใจและสับสน วิเชียรเดินเข้ามาในห้องและเห็นสิ่งที่เธอกำลังมอง เขามองเธอด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ความเย็นชาที่เคยซ่อนอยู่ในแววตาเริ่มแสดงออกมาอย่างชัดเจน เขาพูดถึงอดีตที่เธอเคยหนีไปและความเจ็บปวดที่เขาต้องเผชิญหลังจากการจากไปของเธอ